Cómo hacer pa' no quererte. Yeah. Tú, tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo.
Hello, my beloved students. Welcome to English class with Teacher Rosenee. สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วกับ Teacher Rosenee. Today we are going to study about daily routine. สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องกิจวัตรประจำวัน Are you ready for study? พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ Get up. ตื่นนอน Wash my face. ล้างหน้า Brush teeth. แปรงฟัน Take a shower. อาบน้ำ Get dressed. แต่งตัว Have breakfast. รับประทานอาหารเช้า Go to school. ไปโรงเรียน Study. เรียนหนังสือ Have lunch. รับประทานอาหารเที่ยง Go home. กลับบ้าน Have dinner. รับประทานอาหารเย็น Do homework. ทำการบ้าน Go to bed. เข้านอน It's time to review vocabulary. Get up. ตื่นนอน Wash my face. ล้างหน้า Brush teeth. แปรงฟัน Take a shower. อาบน้ำ Get dressed. แต่งตัว Have breakfast. รับประทานอาหารเช้า Go to school. ไปโรงเรียน Study. เรียนหนังสือ Have lunch. รับประทานอาหารเที่ยง Go home. กลับบ้าน Have dinner. รับประทานอาหารเย็น Do homework. ทำการบ้าน Go to bed. เข้านอน เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์เรื่อง daily routine ครูหวังว่าเด็กๆ จะนำความรู้ที่ได้จากคลิปการสอนนี้ไปทำใบงานที่ครูมอบหมายได้อย่างถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอบคุณค่ะ See you next week. Bye bye.